สบายเสียงนะอารมณ์เสียนี่เดี๋ยวขอนิดนึงช่วยขายของน้องหน่อยตอนนี้ล่าสุดกับผลงาน
เออ อ่าใช่บี
ของของไบร์ทของไบร์ทของไบร์ทเป็นยังไงครับ
เอ็ม วี บี เอ็มวี
ของไว้เพลงอ่าออกมาตอนนี้ก็คือซิงเกิลแรกเลยนะครับชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง
ครับ
Say No
อืม
ฮุกหน่อยฮุกหน่อย
เออนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ฮุกหน่อยฮุกหน่อย
โอเคครับ
เออเพราะดี
ยัง
มองเสียงอยู่
มองสิ
นะครับ อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน คิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน คอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ แต่ฉันท้าให้รอและลองคบกัน จะติดใจ
โอ
มาทั้งฮุกเลย
้ ไบรท์มีไปแล้วเนสนะคะมีซิงเกิลหรือเปล่า
อ่าเนี่ย เพลงคือ
อะไร
ชื่อว่าเพลงแห่งหัวใจค่ะ
เพลงหัวใจ
อ๋อนี่ไงที่เขามาถือป้ายกันอยู่นี่ไง
ใช่
ยังไงซิยังไงซิ
เอาสักฮุกหนึ่งสักฮุกหนึ่งสิ
โอเคค่ะ
สักฮุกหนึ่ง
<coughs>
อย่าเพิ่งเซ่เนาะ
ยังไม่ อะไรเพลง
ชื่อร้องไม่เดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้องไม่เดียวกันโทษทีโทษทีอินนะอินอินอินโทษทีอินอิน
โอเคค่ะหายใจสติหลุดเลยเดี๋ยวนะโอเค นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี โอเคค่ะ ฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
และอย่างที่บอกวันนี้พิเศษมาก
รู้แล้วรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงรักน้องไบรท์เนสเพราะความสดใสเป็นธรรมชาติของของน้องๆทั้งสองคน แต่วันนี้